นั่งคอหักเลย
กูดูดดิเพราะกูนอนใกล้มันไอ้สัส กูบอกอย่าค้างอย่าค้าง บอกกืดกืดกืด ถีบกันแล้ว
นี่วิดีโอใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตื่น
ผมอยู่คนเดียว กูคิดว่าจะไม่น่า
ไอ้ตาก็คือตัดเลยหักเลย
วิดีโอไม่ใช่รูป
เบาอีเบาอี
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องหยอก
โอ้ยไม่เคยกลัวมาดิ กลัว
นี่นี่นี่ ยักษ์
เรื่องเยอะ
ยักษ์ ยักษ์
เอาถ่ายวิดีโอเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่นะแม่งน่าเปิด wedding นะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้แม่ง
น่าเปิด wedding นะมึงเนี่ย
แป๊บแป๊บโอ้โหแอคมาเลยแอปมาเลยปุ๊บเลย
เอาให้มากเอาให้มากกว่านั้นอกนะยอดเนี้ย
โอ้โห
ตัวนี้แอปแตก
มึงต้องมึงต้องทอดแต่จะให้เยอะกว่า
ใคร ใครมา เฮ้ยกูจะพาไปอโศกอ่ะอยากไปอโศกอ่ะ
ได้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 
เปรี้ยวป่ะเปรี้ยว
ได้พี่พี่สองแก้วเลยครับ
เฮ้ยเมื่อคืนกูจะไปหาแล้วกู
ได้พี่ได้ครับ
ไม่ได้มันเยอะ
ของใครอ่ะ